สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ ฝนตกมาหาเห็ด บรรยากาศมีแต่ฝนเลยวันนี้ นะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายพามาเก็บเห็ดต้นคำเนาะ นี่เห็ดแล้วดอกหนึงนี่เห็ดผึ่ง ฝนตกมืดมือมืดเว้น
ตกได้ตกดีเลยฝนยางก็กรีดบ่ได้
ฝนตกมืดมือมืดเว้นเลยบ่พักบ่ผ่อนเลยฝน
ไป ยาวต่อไปเรื่อยๆ เก็บเห็ดหาดแต่วันนี้
เห็ดหาดดอกหนึงจ้ะ กอแดงจุ่ม ทั้งพี่อีกจุ่มหนึ่ง
สองตูมพี่น้อง
ทั้งพี่อีกทั้งพี่อีกจุ่มหนึ่ง
นู่น
เป็นไงอันนี้งาม
งามเลยตูมนี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ให้ดูไกลๆอุ้ยยังสวยเลยพี่น้อง
ตั้งอยู่น้อยเดียว
เบิ่งเอาเด้ อ
มื้อนี้ได้กระตามาเด้อมื้อนี้เด้อ
มือนี้มาตั้งใจมาเอากระตามาด้วย
อันนี้เฮ็ดหยังนี่
ไหน
นี่
เห็ดไข่บ่
เฮ็ดก้อหน้าแห้งไหม
นี่เห็ดนางงัว เห็ดนางงัว แม่นบ่เบิ่งโอ้ล้มล้ม
เฮ็ด เฮ็ดกอคือการเฮ็ดนะกอหน้าแห้ง อันนี้ดอกน้อยๆเอาไว้
อู้น้อยๆเอาไว้
สองดอกสามดอกเฮ็ดกอหน้าแห้ง
โอ
นี่ตะหมากดอกหนึ่ง
้
ดอกนี้เอาได้บ่โอ้ยเน่าแล้ว ดอกเดียวเต็มตา
โอ้ยเจืออย่างงี้สามดอกก็เต็มตาแล้วพี่น้องเอ้ย
สามดอกก็พ่อแกงอุ้ยกำลังงามๆเลย เอาทางไหนก่อน
อ๋อนั่นแหละอันนี้เฮ็ดคู่มือ
โอ้ยเจ้าคืออึดหมองเกิด เหลือเครื่องดอก
<laughs> ไป
ได้อยู่ดอกนึงไหม ได้ดอกหนึ่งดอกหนึ่งเถาทิมแล้ว ดอกนี้ให้นะ
โอ้ยฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย
ดอกโอ้ยมึ
ลำบากนะบนเจนี่
งขาเด้อขาอึ๊บบุระโอ้ย เหลือจากพญาอีกือหือหอยบ่เนี่ย
อืม
ดอกบาน
ดอกบานสวยเลยพี่น้องอู้
อืมกำลังงามเลยบ่ทันเถาเด้อ
ฝนก็ตกใส่กล่องโอ้ย
สี่ดอกนึง
ดอกตูม โอ้ยใบบังใบไม้บังนี่ เออเออ มาให้ ให้ดูก่อนไหน เออตูมอย่างงามเลยพี่น้องอู้ ในตะกร้า แข็งแล้วเน่าเพียเบิ้งพี่น้อง อู้เสียดาย
บ่มาจะเสีย
ไม่ได้มาจ้าเถื่อ
ได้กิน
เฮ็ดแป้งพี่น้องเออ โอ้ฝนไหม
นาแล
มาแล้วน้ำมัน
เห็ดทานดอกนึง
อืมเฮ็ดทานก็เกิด
นี่เห็ดทาน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาช่วยกันเก็บนี่ กำลังจะจะเกิดนี่
เห็ดทาน นี่ดอกเห็ดยังนี่ โอ้บ่แม่นเห็ดโคเหมือนเห็ดตะไคร้ โอ้ยเฒ่าเลย
อืมได้อยู่
เอาบ่เอาเฒ่าแล้วเอาไว้อืม
บ่
เห็ดอะไรดอกยังงาม มาพอท่านได้พ่อเครื่องชั่วโมงเลยพี่น้องเอ้ยได้หลายแล้วเดี๋ยวพ่อแกงเนี่ย
เกือบเต็มตะกร้าแล้วฮะ
นี่นี่มาบ่ทันพ่อเครื่องชั่วโมง
<laughs> ไอ้ใบไม้ตุงๆอะดูด้วยนะนั่นน่ะใต้กอไม้น่ะ เคลียร์ดีๆ
บ่แม่น
อ๋อ
แต่งดอกง่ายๆจัง เฮ็ดขาวดินละพี่น้อง นี่มาพี่อีก
ต้นกอต้นดุนแดงๆจ่อยเลย
เออเดี๋ยวเข้าไปมึงอันนี้ก่อน
อุ้ยถ่ายใกล้กันไม่ได้พี่น้องเอ้ยฝนตกนะ
นี่เฮ็ดขาวดินเอาก่อน โอ้ยเน่าเบิดนี่เมื่อ
เบิ่งอู้ยขาวหลักเลยพี่น้อง ฉ่ำหมดแล้วนะได้ดอกเดียวแล้วมั้ง
ได้ดอกนี้ละดอกเดียว นี่ดอกตูมได้อีกดอกนึงนี่อีกนี่
โอ้ยฝนตกใส่
ฝนตกสู้เบิดเฮ็ดแป้ง ขึ้นข้างล่างได้ปะ
ได้นะ โอ้ตูมนี่งามนะพี่น้อง นี่
ปิกปิก
อืม
จะเดินทั้งที
อู้ตกใส่โทรศัพท์ตึบๆเลยฝน
อืม อืมอืม
ไป
นี่นี่นี่
ตามไป
กำลังกับงาบานงะ ได้ดอกเดียวโอ้ย สู้เบิดสู้ฝนฝนน้ำฝนกระสู้
เน่าหมดพี่น้อง
น้ำฝน เฮ็ดเป็นขมิ้น
อืมสวยสวยสวย อู้ ตัดต่อ
บ่แม่น เฮ็ดหยังบุ
เก็บมาดู
บ่แม่น เฮ็ดไข่เฮ็ดคา คือแม่นหมด โอ้แข็งดีเย็น แป้ง ดอกแข็งดี เราถิ่มกองเอเล่เฮ็ดทาน
ดอกใหญ่เลยพี่น้องอู้เห็ดถ่าน
เราถิ่มกองอยู่ฝัด
เออฝาก
ต้นพะยอมไปทางพุ่นเอเล่เลยโอ้
กองเอเร่เลย
บ่บ่เท้าบ่เท้า ได้อยู่ได้อยู่
ฝากงูเน่าเต็มเลยพี่น้อง
ฝากพุ่นต้นพะยอมพุ่นเน่า เน่าถิ่มเฮ็ดแป้งตูมเฮ็ดแป้ง มามาอุ้มก่อน
จักจะได้จักดอกด้วยพี่น้องเอ้ย เน่าเบิดพูดอ่ะนู่น สองสามดอก
คนบ่มาจักเทือเนาะ คนบ่มาจักเทือกับเน่าถิ่มอยากเกิด ได้บ่ละดอกนี่คือเป็นเซ่เซ่ โอ้ได้อยู่ยังขาวอยู่ยังบ่เฒ่า
พูดอีก
ดอกใต้ยังบ่ได้ได้ดอกเทิง แต่ดอกนี่ดอกตั้งใต้บ่ได้นี่เฒ่าแล้วเป็นเสือปะ เอาได้บ่ล่ะเอาบ่ได้ดอกเฒ่าแห้งล่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาบ่ได้เฒ่าแล้ว เม็ดทานใหญ่ โอ้
โอ้ยก้มถ่ายไก่กับว่าได้พี่น้องเอ้ย ฝนย่อยแรงแรงเนี่ย
ฝนจะตก เออ เกือบเฒ่าเนาะ แล้วก็มา
นมาด
น้ำมาก มันแข็งอยู่ตัวนี้ ได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้ง ขอปิดคลิปซ้ำนี่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ